คุณเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าคุณต้องการทำกิจกรรมภาพวาดแห่งความฝันให้สำเร็จเนี่ยคุณต้องใช้เวลาในการทำกิจกรรมทั้งหมดกี่วัน วันนี้ทีม C มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่ากิจกรรมนี้นะครับคือกิจกรรมอะไรนะครับกิจกรรมนี้นะครับคือกิจกรรมแจกฮีโร่ถาวรนะครับที่มีชื่อว่ายาน จริงๆผมไม่รู้นะครับว่าฮีโร่ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับดังนั้นขอเรียกว่ายานแล้วกันนะครับ โดยวิธีการทำกิจกรรมนะครับก็คือการสะสมแรงบันดาลใจนะครับให้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ แรงบันดาลใจนั่นเองนะครับถึงจะได้ฮีโร่ตัวนี้ไปนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ทำง่ายมากๆเลยนะครับแค่เก็บสะสมแรงบันดาลใจแค่นี้เก็บให้ครบก็ได้ตัวฮีโร่ไปเลยนะครับแต่ถ้าถามว่าแรงบันดาลใจจะเอามาจากไหนล่ะก็ได้มาจากการทำกิจกรรมสะสมแรงบันดาลใจนั่นเองนะครับโดยถ้าเราอินสะสมนะครับก็จะได้แรงบันดาลใจไปทั้งหมด สามสิบ ชิ้นนะครับแล้วก็เล่นโหมด ห้าห้า หรือจัดอันดับก็จะได้อีก สิบ ชิ้นนะครับแล้วก็ชนะโหมด ห้าห้า หรือจัดอันดับนะครับก็จะได้อีก ห้า ชิ้นนะครับนั่นแปลว่าใน หนึ่ง วันเนี่ยเราจะสามารถได้แรงบันดาลใจทั้งหมด สี่สิบห้า ชิ้นนั่นเองนะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาหาว่ากิจกรรมนี้นะครับต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่วันนะครับวิธีคิดก็ง่ายๆเลยนะครับแค่เอาจำนวนแรงบันดาลใจที่เราต้องเก็บสะสมทั้งหมดนะครับก็คือ สี่ร้อยยี่สิบ แรงบันดาลใจนั่นเองนะครับไปหารกับ สี่สิบห้า นะครับก็คือจำนวนที่เราเก็บได้ใน หนึ่ง วันนั่นแหละหารกันออกมาแล้วนะครับจะได้เท่ากับ เก้าจุดสาม หรือว่า สิบ วันนั่นเองนะครับนั่นแปลว่าถ้าคุณต้องการทำกิจกรรมภาพวาดแห่งความฝันให้สำเร็จเนี่ยคุณต้องใช้เวลาทั้งหมด สิบ วันนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าไม่มากไม่น้อยนะครับเพราะว่าระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมีตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนไปจนถึงวันที่ หก พฤษภาคมเลยนะครับก็เหลือนะประมาณ สิบหก วันนะครับเอาล่ะคลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับส่วนถ้าใครชอบมากเนี่ยก็อย่าลืมตามไปกด subscribe ให้ผมในช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสองบ๊ายบายจ้ะ